สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป ห้า สำหรับเช้าวันนี้คือวันจันทร์ที่ หก กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับวันนี้เราเข้าสู่สัปดาห์ที่ สิบห้า แล้วนะคะ ของกิจกรรมแนะแนวนะคะ วันนี้ครูนุ้ยได้นำเคล็ดลับมาให้เด็กๆรู้จักหรือให้เด็กๆนำไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วยกันอยู่สองเคล็ดลับ คือเคล็ดลับที่หนึ่งก็คือนาฬิกาชีวิตสู่ความสำเร็จ ส่วนเคล็ดลับที่สองก็คือวิธีการพัฒนาสมองให้มีประสิทธิภาพเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ เคล็ดลับที่หนึ่งก็คือนาฬิกาชีวิตสู่ความสำเร็จนะคะ ปกติคนเรานะคะนักเรียนจะมีเวลาด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในหนึ่งวันนะคะ ถ้าเราอยากมีชีวิตสู่ความสำเร็จได้ เราจะต้องจัดสรรเวลาให้ถูกต้องตามตารางนี้นะคะ อย่างเช่น ข้อที่หนึ่งก็คือ แปด ชั่วโมงแรกก็คือจะต้องมีการพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ ให้กับร่างกายของตัวเองนะคะ ได้มีการพักผ่อนให้เต็มที่ใน แปด ชั่วโมงนี้ ข้อที่สองนะคะ อย่างเช่นอีก เจ็ด ชั่วโมงเกี่ยวกับการเรียนกิจกรรม ในหนึ่งวันนะคะ เด็กๆจะมีการเรียนอยู่ทั้งหมด สาม คาบนะคะ ก็คือรวมๆราวๆแล้วก็ประมาณเกือบ หก ชั่วโมงนะคะ ในการเรียนของเด็กๆนะคะ เมื่อเด็กๆเรียนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เด็กๆก็จะมีภารกิจใช่ไหมคะ อย่างเช่นคุณครูให้ทำการบ้าน ให้ทำใบงานส่งแบบนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆจะต้องใช้เวลาบริหารเวลาทั้ง เจ็ด ชั่วโมงนี้นะคะ ทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องการเรียนให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ ข้อที่สามนะคะ อีกหนึ่งชั่วโมงก็คือเด็กๆจะต้องทำกิจกรรมการออกกำลังกาย บางคนอาจจะแบ่งเป็นสองช่วงเวลาในการออกออกกำลังกายนะคะ อย่างเช่นช่วงเวลาเช้า ออกกำลังกายไป สามสิบ นาที ส่วนช่วงเย็นก็ออกไปอีก สามสิบ นาที ก็จะครบ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ในการออกกำลังกาย หรือบางคนอาจจะใช้เวลาในการออกกำลังกายภายใน หนึ่ง ชั่วโมงเลยก็ได้ แล้วแต่ว่าแต่ละคนจะ ชอบออกกำลังกายช่วงเช้า หรือช่วงเย็นแบบนี้นะคะ ข้อที่สี่นะคะ อีกหนึ่งชั่วโมงทำในสิ่งที่ตนเองชอบ เช่น บางคนอาจจะชอบเล่นเกม ชอบร้องเพลง ชอบ ดูรายการทีวีแบบนี้นะคะ ควรดูแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ทำในสิ่งที่ตนเองชอบนะคะ ข้อที่ห้านะคะ อีกสองชั่วโมงนะคะ ก็คือเข้าสังคมรู้กับโลกนะคะ ไม่มีใครใช่ไหมคะ ที่แบบว่าจะอยู่ตัวคนเดียว เก็บตัวคนเดียวอยู่แต่ในห้องแบบนี้นะคะ คงไม่มีใครทำแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคนเราจะต้องมีการเข้าสู่สังคมรู้กับโลก แต่ไม่ได้หมายความว่าให้เด็กๆออกไปเล่นข้างนอกนะคะ เช่น ที่บ้านเรามีคุณพ่อคุณแม่มีพี่มีน้องนะคะ เราก็สามารถออกมาทำกิจกิจกรรมต่างๆนะคะ กับคุณพ่อคุณแม่หรือกับน้องมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนะคะ ให้กับคุณพ่อคุณแม่ฟังหรือน้องฟังแบบนี้นะคะ ข้อที่หกก็คืออีกสามชั่วโมงนะคะ ก็คือสร้างความสุขแก่ตนเองนะคะ เด็กๆนะคะจะต้องใช้เวลาในสามชั่วโมงนี้นะคะ สร้างความสุขให้กับตนเองอย่างเช่น บางคนอาจจะชอบฟ้อนรำแบบนี้เราก็ไปฝึกฟ้อนรำแบบนี้นะคะ บางคนชอบร้องเพลงก็จะไปร้องคาราโอเกะ กันแบบนี้ค่ะ หรือบางคนอาจจะชอบ ทำกับข้าวให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับประทาน เราก็ใช้เวลาในตรงนี้นะคะ สร้างความสุขให้แก่ตนเองนะคะ ส่วนข้อที่เจ็ด ข้อสุดท้ายนะคะ อีกสองชั่วโมงก็คืออยู่กับตนเองสร้างสมาธินะคะ บางคนนะคะอาจจะมีการ สวดมนต์ก่อนนอน มีการนั่งสมาธิก่อนนอนนะคะ หรือบางคนนะคะก็จะมีการ ฝึกสมาธิโดยการเล่นโยคะแบบนี้นะคะ ก่อนนอนนะคะ หรือบางคนอาจจะไม่ชอบทั้งสองอย่างนี้ก็จะชอบเล่นเกม เกมอะไรก็ได้ที่สามารถฝึกสมาธิให้กับเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆจดจ่ออยู่กับสิ่งสิ่งนั้น แล้วทำให้ เด็กๆมีสมาธิมากขึ้นนะคะ ส่วนเคล็ดลับที่สองก็คือการพัฒนาสมองอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ก็คือหนึ่ง เขียนสิ่งที่เรียนรู้ในแต่ละวันลงสมุด สอง เล่นเกมที่ได้ใช้ความคิด สาม อ่านหนังสือให้มากขึ้น สี่ อธิบายสิ่งที่เรารู้ให้คนอื่นฟัง และห้า การฝึกสมาธินะคะ ถ้าเด็กๆอยากมีสมองที่มีประสิทธิภาพ เด็กๆจะต้องฝึกทั้งห้าข้อนี้ให้ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนุ้ยก็มีทั้งสองเคล็ดลับนี้นะคะ มาให้เด็กๆได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ให้ ประสบความสำเร็จในชีวิตของตนเอง เด็กๆอย่าลืมนำสองเคล็ดลับที่คุณครูมาเล่าให้เด็กๆฟัง สามารถเอาไปฝึกใช้กับชีวิตประจำวันของตนเองนะคะ สวัสดีค่ะ